สวัสดีค่ะทุกคน พอดีคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เขาขายออนไลน์ค่ะ จินก็เลยชมเขาไว้ว่า เนี่ยเธอเก่งจังเลย จินมีแต่ความกลัว กลัวว่าจะขายไม่ได้ แล้วเพื่อนบอกว่ามันเป็นผีเหรอ จินก็เลยหัวเราะไป เพื่อนก็เลยบอกว่า เนี่ยฉันมีแรงบันดาลใจมาจากเธอนะ ว่ากูต้องหาเงินให้ได้หลายช่องทางนะ เพื่อนก็เลยบอกว่าฉันสู้ เธอก็ต้องสู้นะ ก็เลยมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ จริงๆว่าการฟังพอดแคสต์มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราได้รับพลังบวก แล้วก็จะทำให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น จากที่เราเคยเป็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนังสือไม่อ่าน ไม่กล้าออกจาก comfort zone ไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักอย่าง ต้องแบบบางครั้งก็ต้องรอให้พร้อม จริงๆคำว่าพร้อมของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อีก คนเราทุกคนกลัวความผิดหวัง กลัวความล้มเหลว เหมือนกับว่ารับไม่ได้ จริงๆจินว่ามันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะ บางทีชีวิตเราก็ไม่จำเป็นต้อง perfect เสมอไป สิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำ เราก็จะไม่รับรู้ปัญหา ฉะนั้นเราต้องทำ เราถึงจะรู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้าง เราจะได้หาวิธีการแก้ไข สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะ